สวัสดีครับเพื่อนๆชาว WarRobots ทุกท่านครับผม วันนี้ก็พบกับผม Rungch ในช่อง Rungch ซี เอช กับเกม WarRobots นั่นเอง อ่าเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีสาระเริ่มต้นคลิปแล้วก็ต้องมีสาระกันนิดนึงก่อน อ่าสาระข้อแรกเลยก็คือว่านี่ครับผม อ่าตอนนี้ จี เอ็ม เราได้ปรับโหมดต่างๆออกไปนะครับผมให้เหลือแต่การต่อสู้ด่วนครับผมแบบนี้เลย นี่ครับผมผมก็ยังไม่กดสู้เนาะแค่ทำให้เพื่อนๆดูก็คือ จี เอ็ม เนี่ยเขาได้มีการปรับปรุงเนาะในการจับคู่ในโหมดต่างๆเพื่อจะให้มันเสถียรและดีมากขึ้นครับผมสืบเนื่องมาจากการปรับคะแนนของลีกอ่าเขาจะพัฒนาให้การจับคู่เนี่ย เป็นไปในทางที่เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ยุติธรรมก็แล้วกันเนาะยุติธรรมแล้วก็เจอกับเอ่อ ในระดับเดียวกันมากขึ้นครับผมก็เลยมีการปรับแบบนี้เนาะ ขึ้นมาเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะงงเอ๊ะโหมดมาหายไปไหนเกมเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เป็นอะไรครับผม โอเคก็เลยทำมาบอกทำคลิปมาบอกเพื่อนๆก่อนเลย อ่าต่อไปเรามาเข้าเรื่องนะครับผมเรื่องของเราในวันนี้ก็คือเราจะเอาปืนสองอย่างครับผมอ่าปืนสองชนิด มารีวิวให้เพื่อนๆดูครับผม เพื่อ เอ่อจะได้ปรับใช้กัน หรือเป็นแนวคิดในการใช้เนาะอ่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมผมไม่ใช่ pro player ไม่ได้เก่งอะไรแค่มีแนวคิดดีๆมาฝากเพื่อนๆเท่านั้นเอง โอเคไปดูปืนอย่างแรกกันเลยครับผมเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปเนาะอย่าลืมสโลแกนใหม่ของเราครับผม ดูให้จบจะพบ ทางออกครับผมอ่า ดูให้จบจะพบทางออกเยี่ยมจริงๆคิดได้ไง โอเคครับผม ปืนกระบอกแรกเป็นปืนนี่เลยครับผม ผมก็ใช้ติดเจ้าลาวาน่าอยู่ครับผม ก็คือ เจ้าเอ่ออะไรเนาะภาษาอังกฤษว่าอะไรเนาะนี่ เอ่อ คุณพันซ่าพันเซอร์อะไรเนี่ย มันอ่านยากจริงนะครับผมไม่เป็นไร มันอ่านยากเดี๋ยวเราไปถามเอ่อเดี๋ยวถามเพื่อนผมก่อนว่าอ่านว่าอะไร เอ่อน้องไอ้ปืนตัวนี้อ่านว่าอะไรนะ
PULSAR
อ่า อ่าน้องผมบอกว่า PULSAR ใช่หรือเปล่าเนาะขออีกทีดิ
PULSAR
โอเค อ่าเพาเพาซ่าครับผมลิ้นผมก็อาจจะแข็งหน่อยก็คือเป็นเจ้าปืนระยะหกร้อยเมตร PULSAR เดี๋ยวเพื่อความชัวร์เดี๋ยวน้องบอกพี่อีกทีที่น้อง ว่ามันคืออะไรกันแน่เนาะ เพื่อจะได้เข้าใจกัน
พอเหอะ เอาตามนั้นแหละ
เอา โอเคครับผมน้องผม เบื่อแล้วมันไม่ยอมบอกแล้วครับผม โอเคก็คือเป็นเจ้า Pulsar เนาะ เอ่อเจ้า Pulsar เนี่ยมันยิงได้ระยะหกร้อยเมตรครับผมแล้วมันก็มี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงกันเลยทีเดียวเป็นปืนล็อกขาที่เร็วมากๆครับผม แล้วผมก็อยากจะ นำมาเสนอเพื่อนๆว่าเออถ้าเกิดใครมีเนี่ยได้นำเอามาใช้กันได้เลยครับผม ว่ามันได้ประสิทธิภาพรุนแรงกันแน่นอนครับผม แล้วก็ล็อกขาเนี่ยโคตรไวเลยครับผมบอกตามตรงเลยว่าไวจริงๆครับผมสำหรับปืนชนิดนี้เนาะติดเจ้าอลาวาน่านี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม อ่าก็บอกที่สองครับผม เป็นเจ้าปืนนี่เลยครับผมคู่บารมีของเจ้าออจุนมาเอ่อประมาณสักเอ่อช่วงในช่วงเอ่อ หนึ่งปีประมาณสักสามสี่เดือนที่แล้วคือตั้งแต่กลางปีที่แล้วจนถึงกลางปี กลางปีนี้ก็ได้ครับผมก็คือว่ามันเป็นปืนเหมือนกับปืนคู่บารมีนะครับเจอออจุนที่ไหนก็เจอ Avenger ที่นั่นนะครับผม ก็เรียกได้ว่าแรงกันเหลือเกินแต่หลังจากนั้นครับมันน่าเศร้าครับผม ก็คือมันโดนปรับครับผมมันโดนปรับ damage แต่เพิ่ม ระยะเวลาในการยิงเหมือนเหมือนกับประมาณว่าเพิ่ม mag มากขึ้นครับผม แล้วก็จังหวะต่อมาก็โดนปรับ damage ลงอีกนิดหน่อยครับผมจนทำให้ Avenger เนี่ย หลุดออกเลยครับผมแล้วหลายคนถอดใจครับ ว่ามันจะไหวไหมอะไรหรือเปล่า ทำให้ตอนนี้ออจุนหันไปติดปืนอย่างอื่นกันค่อนข้างมากครับผม Avenger ก็ซาลงไปแต่ผมขอบอกเลยว่า Avenger เนี่ยเป็นปืนที่อัปเกรดไม่แพงครับผม แล้วเมื่อถึง mark เมื่อไหร่แล้วเนี่ยมันได้ประสิทธิภาพแน่นอนครับผม ซึ่งผมก็ใช้อยู่ครับผมตอนแรกผมก็เอ๊ะถอดใจอยู่แล้ว มันเป็นเพราะอะไรทำไมต้อง nerf มันแล้ว nerf มันอีก จนแบบว่า แม่ จะเป็นนักเรียนอนุบาลกันเลยสาเหตุที่ nerf ก็คือว่าปืนชนิดอื่นที่ในระยะเดียวกันขายไม่ออกครับผม จี เอ็ม เนี่ยได้เปิดประกาศออกมาเลยว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วพี่ ปืนตัวนี้ มีคนมีใช้ Avenger กันนี่ไม่มีปืนชนิดอื่นขายกันเลยครับพวกซูทเอยพวกปืนชนิดอื่นนี่ไม่มีใครซื้อครับผม จนต้องปรับลงมาแล้วก็เหมือนเดิมครับผม ผมซื้อมาแพงครับผม มีแล้วก็ต้องปรับใช้เต็มที่โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าปืนสองชนิดนี้มันแรงจริงไหมมันล็อกขาเร็วจริงหรือเปล่าแล้วเราไปดูกันในคลิปวิดีโอเลย ไปครับไปดูกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับผมอ่าไอ วิดีโอที่ผมเนี่ยมีการบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วผมเนี่ยก็ได้มาพากเออเออไม่มาพากเลยมาพากทีหลังครับผมก็อาจจะไม่ค่อยสนุกสนานเหมือนกับตอนที่เราเล่นไปแล้วก็ อ่าพากไปด้วยเนาะโอเคจับคู่เรียบร้อยครับผม ตอนแรกเลยก็เป็นเกมแรกเลยก็เป็นการยึดจุดสัญญาณครับผม คราวนี้ผมก็เอาลาวาน่าลงมาก่อน ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ผมจะเอาลาวาน่าลงมาก่อนครับ เพื่อมา survey ดูว่าหุ่นคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นยังไง เราจะมาดูกันว่า เอ่อถ้าเกิดเจอตัวอะไรเราจะได้เอาหุ่นตัวอื่นมาปรับใช้ครับผม เพราะลาวาน่าเนี่ยมันสารพัดรูปแบบอยู่แล้วครับผม ได้ติดปืนระยะไกลยิงนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาคอยสังเกตดูนะครับผมว่าปืนเนี่ยมันล็อกขาได้เร็วจริงๆครับเพื่อนๆ ดูครับผม มาแล้วครับผม ค่อยๆย่องไปอย่างช้าๆครับ ช้างเดินทางช้าครับ <laughs> ช้างเดินทางช้าโอเค เป้าหมายของเราเหลือเลือดหน่อยเดียวครับผมอยู่ตรงนู้นครับผม นี่ครับ นี่ครับผมยิงนะครับผม จิ๊ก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 เห็นไหมครับเพื่อนๆล็อกขาและได้คิวเลยครับผม โอ้โห มันเร็วนะครับผม อันนี้เลเวลรู้สึกว่าแค่แปดนะครับเนี่ย เลเวลแปดนะ มันเร็วขนาดนี้ นี่ครับ โอ้โหใครเคลี้ยงระเบิดใส่หัว เลือดยุบไป ประมาณนึงเลยทีเดียวครับผม โอ้โห ตอนนี้เราก็ยึดจุดได้สามจุดแล้วครับผมโอ้โหยิงครับผมเห็นไหมครับเพื่อนๆล็อกขาอีกแล้วครับผม โอ้โห พอล็อกขาอย่างนี้ครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดการภาวะผวังครับผม และบางบางครั้งต้องเสีย skill ไปเลยนี่ครับล็อกอีกแล้วครับผมพอล็อกปุ๊บศัตรูหนีโอ้โหโดนเครื่องระเบิดแต่เรา warp ทันครับผม ไม่โดนนะจังหวะนี้ อ้าวฮะตอนนี้ครับผม พูดถึง Avenger มาแล้วครับผม Avenger มายิงใส่เราครับผมโอ้โหโดนระเบิดเข้าไปอีกครับผม ตอนนี้เลือดเหลือน้อยมากๆครับผม แต่เราก็ยิงล็อกขาอยู่ครับผม นี่เห็นไหมครับ ล็อกได้อย่างรวดเร็วนะครับผม เพราะอัตราการยิงของปืน Pulsar เนี่ย มันเร็วมากครับผม จิ๊ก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 อุ้ยโดนอะไรเขาเนี่ยท่าทางจะไม่รอดครับผม อ้าวยังไม่ตาย เรียบร้อยครับผม ตัวแรกของเราก็ยังไม่ทันไรเลย แม่โชว์การล็อกขาแล้วหน่อยก็ตายแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับผม คราวนี้เรามาดู Avenger กันบ้างครับผม ว่ามันจะมีความแรงขนาดไหนครับผม นี่ Avenger Avenger ตัวนี้ผมก็สุ่มมา เอ่อ สุ่มหรือซื้อมา ตอนนั้นรู้สึกจะมีระบบปฏิบัติการแรกๆเนาะ ซึ่งตอนแรกผมก็เติมไปพอสมควรครับผม แต่ก็ไม่ได้เติมมากนะไม่ค่อยมีตังค์โอ้โหยิงเรียบร้อยครับผม แต่เรา มัน warp หายไปไหนก่อนแล้วแม่ไม่ได้ kill ครับผมจังหวะนี้ เจอเป้าหมายนะครับผม ซ้ายครับผม ย่องมายึดจุดสัญญาณของเราครับ ยิงใส่เลยครับผม อือหือ การใช้ Avenger เนี่ยต้องกะระยะลูกกระสุนให้ดีนะครับผม เพราะยังไงซะผมถือว่าเป็นปืนกลที่ยิงเร็วก็จริง แต่บางครั้งเนี่ยเหมือน reload ช้าครับผมโอ้โหเจอคู่ต่อสู้ โอ้โหโดนลุมครับผม งานนี้สกอร์เปียน สกอร์เปียนมาหลอยหลังอีกต่างหากบินทันครับผมว่าไง โอ้โหจังหวะนี้ อือหือไล่ยิงครับ ศัตรูเยอะไปหมดนี่ครับผม อ้าวลูกกระสุนหมด โอ้โหจังหวะนี้ครับผม อ้าวแล้วคู่ต่อสู้ว่าไง เหมือนจะลูกกระสุนหมดเหมือนกันครับผม เอาเพื่อเรายิงช่วยนิดนึงครับผม นี่ครับผมกระสุนเรากลับมาแล้วครับผม นี่เห็นไหมครับ ยิงแป๊บเดียวครับผม แป๊บเดียวตายเลย แต่เราเราไม่ได้คิว สงสัยจะมีลูกกระสุนเพื่อนกระเด็นมาโดน อ้าวโดนหลอยหลังอีกแล้วครับผม โอ้โห อย่างนี้คงไม่รอดแล้วครับ ตัดไปเลย ตามหนังไทยครับผม อ่า เราลองมาดูอีกสักเกมนึงครับผม ที่ตัดเนี่ยก็คือ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะเกมมันยาวผมก็ตัดไอ้ส่วนที่ไม่เกี่ยวออกไปครับผมเราก็มาดูเกมใหม่กันแต่เกมนี้ผมว่าจะไม่ตัดแล้วครับผม แล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ดูกันยาวๆจนจบคลิปไปเลย มาแล้วครับผมเหมือนเดิม ช้างเดินช้าครับผมแม่ ศัตรูอยู่ตรงนี้เป็นกลุ่มเลยครับผม อ้าวเรามีสกอร์เปียนตามมาช่วยหนึ่งตัวครับผม วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เริ่มต้นแรกๆเนี่ยต้องใจเย็นๆครับผมเรายังไม่รู้ว่าศัตรูมีอะไรบ้างเนาะ อ่ะสกอร์เปียนสองตัวเลยเหรอ ไม่ธรรมดาเออพูดถึงสกอร์เปียนสองตัวเมื่อคืนนี้ครับผมไม่รู้ดวงดีหรือว่า จี เอ็ม ใจดีอะไรครับผมผมสุ่มได้สกอร์เปียนเนี่ยสองตัวกันเลยทีเดียวครับผม ไอ ดี หลักหนึ่งตัวแล้วก็ ไอ ดี รองหนึ่งตัวครับผมเปิดแค่กล่องเดียว แล้วก็อีก ไอ ดี หนึ่งเปิดสองกล่องก็ได้เลยครับผม ก็เลือกได้ว่าบทจะง่ายก็ง่าย บทจะยากก็ยากเพราะฉะนั้นผมก็จะมีสกอร์เปียนอ้าวหนึ่ง kill ครับผมมัวโมครับผมล็อกขาอย่างเร็วแล้วก็ยิงเข้าไปหนึ่งตัวครับผม ก็ได้หนึ่ง kill นี่นะครับผม อยู่ไกลไปก่อนครับได้เปรียบแต่แป๊บเดียวเลือดเหลือครึ่งหลอดมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่ไงก็ตามครับผมปืนเจ้า Pulsar ของผมเนี่ยตอนนี้มันแค่เลเวลแปดครับผม เพราะฉะนั้นพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ รู้สึกจะมีเลเวลเก้าอยู่กระบอกหนึ่งนะก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวครับผม นี่อ้าวเสร็จเราแน่ครับผมงานนี้อึดอึดกระสุนหมดเสียก่อนครับผมน่าเสียดายแล้วโหแล้วโดน sniper จากข้างหลังยิงสอยร่วงลงไปครับผม จังหวะนี้เราหน้าของเราก็ยังเยื้อย่างกันต่อไปครับผมโอ้โหโดนปืนครับโดนสะเก็ดปืนน้ำแข็งครับผม ทางนู้นมาสองตัวครับต้องไปช่วยเพื่อนก่อนครับผมโอ้โหวิ่งกันสุด map เลยทีเดียว เล่นแบบนี้ครับผม ต้องช่วยเพื่อนกันครับผมเพราะเรามี skill ล็อกขาครับผมมาแล้วครับผม นี่ อ่ายิงนะครับผม จึ๊ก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 ติดไหมครับอือเป็นไงครับผมล็อกขานะครับผม พอล็อกขาเนี่ยคู่ต่อสู้ก็เรียบร้อยครับยืนนิ่งเลยครับผมอ้าวแต่เราก็ไม่ได้อยู่ดีครับผม ไม่เป็นไรครับผมเราได้ช่วยเพื่อนๆอ่าเกมตอนนี้ก็ดำเนินไปในทางที่ดีครับผมตอนนี้เรานำอยู่ สี่สาม ครับผม จึ๊กไปเรื่อยๆครับผม แม่ ตอนแรกเลยเราหน้าผมก็ติดปืนน้ำแข็งนะครับผมแต่ก็อยากลองปืนชนิดอื่นบ้างอ้าวสกอร์เปียนลอยเข้ามาครับผมอย่างนี้ว่าไงครับผมเรายิงช่วยครับผม ยิงช่วยปุ๊บโอ้โหเพื่อนเราเกือบตายครับผมแต่เราก็ไล่สกอร์เปียนกลับไปได้ครับ สกอร์เปียนนี่ ร้ายกาจจริงๆครับช่วงนี้เจอบ่อยครับผมสุ่มได้กันเยอะ แต่สิ่งที่ผมอยากได้จริงคือเจ้าฮอครับผมยิงใส่นะครับผมจริงๆๆอุ้ยเราโดนยิงข้างหลังนี่แล้วครับผม แม่เรา warp ทันครับผมแล้วเราก็ยิงครับผมนี่ครับ ตอนนี้ปืนเหลือสองกระบอกครับผมโอ้โหโดนยิงเป็นข้างอีกครับผมจะรอดไหมครับงานนี้ warp ยัง warp สู้อยู่ หูรอบทิศทางนะครับเรียบร้อยครับผมเจ้า Pulsar กับลาวาน่าก็ตายไปพร้อมกันเลยทีเดียว โอเค ไม่เป็นไรครับผมคราวนี้เรามาดู Avenger กันบ้างครับผมนี่บินพังงาดขึ้นไปแล้วครับผมจังหวะนี้ว่าไงครับผม คู่ต่อสู้ติดกำแพงครับไปไหนไม่รอดครับผมเป็นไงครับผมไม่ถึงสามประมาณสามวิครับผม แล้วลูกกระสุนเหลือยิงต่อครับผมดู damage ครับ damage อย่างแรงครับ double kill ไปเลยทีเดียว โอ้โหจังหวะนี้ นี่ครับผมอย่าได้ดูถูก Avenger ครับผมเมื่อขึ้น mark แล้วนี่ ยังใช้การได้ครับผม และสามารถปรับแต่งใช้กับหุ่นชนิดอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ มันเป็นปืนที่ค่อนข้างคุ้มกันเลยทีเดียวแต่ได้ยากนิดนึงเนาะ ถ้าใช้ทองซื้อนี่ สองพันห้าร้อย ไม่ลดราคาลดแต่ damage ถ้าผลิตเองก็ คนที่มีช่องผลิตเต็มๆนี่ก็หนึ่งเดือนครับผมได้ใช้งานกันอ้าวตัวนี้พลังเหลือนิดเดียว เป็นไงครับผมโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะนี้ เป็นอะไรที่น่าเสียดาย สุดๆกันไปเลยทีเดียว ไม่เป็นไรครับผม พลังชีวิตเราเหลืออีกเยอะโอ้โหโดนจรวด น่าจะเป็นอะไรนะลืมชื่อไปแล้วไอ้จรวดขว้างขนาดกลางครับ หรือขนาดใหญ่ไม่รู้เล่นเอาเลือดลดไปประมาณนึงครับผม โอเคโหลดกระสุนแป๊บครับ อ้าวมาใกล้ๆอย่างนี้เจ้าลิสครับผมอ้าวหมดดาหมดพลังพอดีครับผมเรียบร้อย triple kill ไปครับผมตรงนี้โดดครับโดดโดดหนีรัศมีว่าไงครับผมยิงอือ โดดรอบอีก เหลือกระสุนหน่อยเดียวครับผมพอไหมพอไหม พอไหม โอ้โหเรียบร้อยครับผม rampage ครับ ขนาดเหลือกระสุนนิดเดียวครับผมตอนนี้โดนลุมยิงตายกันเลยทีเดียว โอ้ย ผมก็พากมาก็เริ่มเหนื่อยมันเหมือนกันครับผมเกมมันรวดเร็วครับผมอ่าเรามาดูออมิงกันบ้างครับผม ว่าจะทำคลิปไททันให้เพื่อนๆดูนี่ก็ยังไม่ได้ทำกันเลยครับผม เพราะว่าเพิ่งได้เจ้านูเดิลมาครับผม อ่าขอโทษทีครับนูเดิลเรียกเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วเจ้าโนเดนครับผม ไม่ได้เล่นซะนานจำไม่ได้ครับผม ก็เดี๋ยวว่างๆเนี่ยก็จะทำคลิปเกี่ยวกับไททันให้ดูครับผม ไททันตัวไหนดียังไงมีข้อเสียยังไงเราก็จะมา พูดกันอย่างให้ชัดเจนเนาะเพื่อนๆจะได้ปรับใช้ครับผมโดนลุมยิงครับผม เลือดก็ยุบขนาดที่ว่าหวบหาบแต่เราเลือกยิงตัวเล็กครับผมนี่คิวไปอีกหนึ่งครับผม ตัวเล็กๆเสร็จเราครับผมยิงเด็กครับผม ยิงเด็ก เอ่อ อะไรนะ ตบเด็กเตะคนแก่ครับผม <laughs> อ่าอันนี้เราพูดเล่นกันเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวจะโดนแบนนี่ครับว่าช่องเรานี่พูดจาหยาบคายไม่ได้นะครับผม ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมเป็นการพูดกันเล่นๆครับผม อ่า โอเค แล้วก็ตอนนี้เราก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับผม สิบหกต่อสิบเอ็ด นะ แต่เขาไว้ใจไม่ได้ครับผม หุ่นของเรายังเหลือเยอะครับผม แต่รู้สึกว่าเพื่อนๆเราจะตายแต่ไม่ลงมาตัวหนึ่งเนาะ แต่ของศัตรูเนี่ยลงมาแค่สามคนแสดงว่าหุ่นหมดแล้วแน่ๆเลย โอเคครับผม ตอนนี้ออมิงของเราก็โซนครับผม โซนเลือกยิงไปเรื่อยๆครับผม ถอยยิงถอยยิงไปครับ เพราะว่ารู้สึกว่าออมิงผมเลเวลสิบเจ็ดนะ เท่านั้นเอง ไม่ได้อะไรมากมายครับผม เหรียญมันหายากครับผม เราก็เนี่ยต้องปรับใช้ให้มันเหมาะสมครับผมก็ไปเติมปืนแทน อ่า หมายถึงว่าเอาเหรียญ พี ที ไปอัพปืนแทนครับผม อืม ก็เลยยิงอย่างนี้ประมาณนี้ครับผม ถ้าตัวเล็กก็เสร็จเราครับผม ถ้าตัวใหญ่ก็ช้าหน่อย แม่ ยิงไม่ถึงครับผม ไม่กล้าเข้าครับผม เพื่ออะไร เพื่อคู่ต่อสู้หลอกลงตัวมายิงเรา แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับผมจังหวะนี้ อ่า ตอนนี้ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับผม บอกต่อๆกันไปครับผม ว่าเกม WarRobots เนี่ย ยังมีช่องของผมเนี่ยได้ทำการรีวิวอยู่อย่างต่อเนื่องครับผม แล้วก็จะหาอะไรดีๆ มีประโยชน์มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอยู่เสมอแน่นอน นี่ ชนะครับผม น่าจะชนะใสๆครับผมงานนี้ นี่ครับ ยิงอย่างเดียวครับผม ช่วยเพื่อนยิงครับผม ชึบ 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 ไปเรื่อยๆครับ อ้าว มีข้อความอะไรมานิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับผม ยิงกันดังต่อเนื่องยาวๆกันไปเลยทีเดียว อ่า เห็นไหมครับ คู่ต่อสู้ลงหุ่นอีกตัวเป็นสามตัวแล้ว เมื่อกี้ยังบอกเหลือสองคนอยู่เลย แม่ไว้ใจไม่ได้ครับผม แหม มีตัวเล็กซ่อนอยู่ด้านหลังครับผม จังหวะนี้มีตัวเล็กซ่อนอยู่ด้านหลังครับ เดี๋ยวเราต้องจับเป้าครับผม จัดการเจ้าตัวเล็กๆก่อนครับผม ตัวใหญ่มันหนาครับ เรียบร้อย อ้าว เพื่อนยิงก็ตายไปแล้วครับผม ตัวใหญ่ อ้าว เจ้าตัวเล็กพยายามดิ้นรนครับผม โดนเพื่อนล้อมหน้าล้อมหลัง จังหวะนี้เราต้องเข้าไปลาดครับผม แม่แต่ลาดน่าเกลียดนี่ครับผม damage เราโดนนะครับผม เราไม่ได้ลาดนะเนี่ย อ้าว ไฟเผาเลยนิดเดียว โอ้โห เรียบร้อย แล้วก็เป็นกระสุนของเราที่เข้าเป้าในจังหวะสุดท้าย ทำให้ได้คิวไปในจังหวะนี้ครับผม แม่ โดนยิงอีกแล้วครับผม นี่ครับผม ปืนใหม่ของไททันเนาะ เป็นปืน ยิงระบบสายฟ้ายิงแบบต่อเนื่องแบบนี้ครับ ต้องถอยห่างครับเพื่อลด damage เนาะ ถ้าอยู่ใกล้ๆครับ เข้าใกล้ยิ่งแรงครับผม ปืนประเภทนี้ ไม่ว่าจะเป็นปืนของไททันหรือปืนของเอ่อหุ่นยนต์ทั่วไปก็แล้วแต่นะครับผม ถ้าเป็นยิงเป็นสายอย่างเงี้ยครับผม ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งแรงครับผม มีอย่างเดียวคือต้องถอยเอาห่างจากระยะของปืนให้มากที่สุดครับ damage ก็จะเบาลงอย่างเงี้ยครับ เข้านิดเดียวครับผม ยิงเราไม่เข้า เข้านิดเดียว แล้วก็หิวเลือดไปเรื่อยๆครับผม อ้าวตอนนี้เจ้าตัวเล็กครับแยกทางกับเจ้าตัวใหญ่ครับออกห่างกันแล้วครับผม เป็นจังหวะให้เราเข้าไปหลอย นี่ครับผม จึ๊กจึ๊กโอ้โหเราเราเข้าไปตัวใหญ่ก็ยิงช่วยครับผมไม่เป็นไร เราก็ยังมีหิวอยู่เรื่อยๆครับ ดูซิว่าผมจะยิงได้ไหมเจ้าตัวนี้ อ่า ให้ยืนคู่ดีจริงๆครับผมอ้าวเพื่อนเราเสร็จไปอีกหนึ่งครับผม ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดเยี่ยี่สิบต่อสิบห้าโอเคครับได้เรื่องนี่ครับผมเรียบร้อยครับผม เดินหลบไปหลบมาสุดท้ายเราก็ได้คิวไปซะเรียบร้อยครับผม โอเคจังหวะนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับ เกมนี้เนาะน่าจะชนะกันได้อย่าง เรื่อยๆครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ Expert หนึ่งครับผมก็โดนปรับลงมาคะแนน ลงมาจน เหลือเท่านี้ครับผมจากปกติผมก็อยู่ Master เนาะ แล้วก็ขึ้นไปลีกแชมเปี้ยนก็ขึ้นไปก็แพ้ตลอดครับผมเจอแต่พวกมาร์คโมดุล เจ๋งๆก็ไม่ไหว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผมเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าก็หวังว่า จะรักและคอยติดตามมันอยู่เสมอครับผมอย่าลืมนะครับผม ถ้าเพื่อนๆ เอ่อชอบแล้วก็อยากจะดูคลิปใหม่ๆของผม เริ่มต้นก่อนใครเนี่ยก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย